cake ช็อกโกแลตค่ะ อบสุกมาร้อนๆเลยโอ้รู้สึกถึงความนุ่ม ว้าว
ค่ะวันนี้jadee จะทำเค้กช็อกโกแลต
อย่างแรกค่ะ jadee จะใส่เป็นไข่แดงลงไปเลย หลังจากนั้นค่อยๆใส่น้ำมันค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะ น้ำตาลทรายลงไปทั้งหมด แล้วก็เกลือค่ะ ลงไปทั้งหมดเลย ตามด้วยร่อนของแห้งค่ะ ก็ร่อนแป้งเค้กลงไปเลย ตามด้วยผงฟูค่ะ ผงโกโก้ค่ะ คนพอเข้ากันค่ะ มีเม็ดๆเหลืออยู่นิดๆไม่เป็นไรเลยนะคะ เราก็ใช้ตะกร้อค่ะ ตีเป็น speed ปานกลางนะคะ ส่วนไข่ขาวค่ะ jadee จะเอาไข่ขาวตีจนขึ้นฟูตั้งยอด จะนำส่วนเมอแรงที่ได้ค่ะ แบ่งใส่ประมาณสักสามครั้งถึงสี่ครั้งค่ะ เนื้อเค้กเนี้ยค่ะ ไปใส่ในพิมพ์แบบไหนได้หมดเลย พิมพ์ฟอยล์ก็ได้เลย
ค่ะ แล้วถ้าใครสนใจอุปกรณ์เบเกอรี่น่ารักน่ารักนะคะทักหาjadee ใน inbox ได้เลยjadee มีทั้งพิมพ์ขนมปังพิมพ์เค้กหลายแบบมากเลยค่ะ
ทำเข้าอบค่ะ อบที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาค่ะ ส่วนเวลาอยู่ขึ้นอยู่กับพิมพ์เลย เอาสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ อันเล็กอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นาทีนะคะ อันใหญ่อยู่ที่ สามสิบเก้า นาทีค่ะ เค้กช็อกโกแลตค่ะ อบสุกมาร้อนๆเลย โห รู้สึกถึงความนุ่ม ว้าว เนื้อสกุชชี่เลยนุ่มๆแบบนี้เลย ไม่ใช่เนื้อแบบฟองๆ หรือว่าเนื้อหยาบๆกันกรานนะ สวยแบบนี้เลยค่ะ
ถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ให้jadee ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูต่อไปค่ะ และอยากจะให้jadee ทำอะไรก็เม้นบอกข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้jadee ขอตัวชิม นุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวชิมก่อนนะคะ บ๊ายบาย อืม